โคตรน่ารักเลย
I think I just peed a little.
อีกคนหนูล่อนะอีกคนหนึ่งหนู
มันมองขนาดนี้เลย เป็นการแข่งขั้นที่นานมาก โดนหนึ่ง โดนสอง
มันอยู่ตรงกู ยิงไล่กูมันยิงไล่กูมันยิงไล่กู มันวิ่งไล่กูเจคุณรอดักกูเจ ไปแล้วจ้า
อุ้ยฟุก รู้สึกว่าพอตัวพอตัว
ซัดเต็มข้อล่อเป็น
เฮ้ย
ฟาร์ม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่เกม Arena Breakout Infinite นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาคุณไปดูนะครับว่า ผมเล่นสไนไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมเลยให้จ่าฟุกมาสอนเป็นมือสไนเปอร์นะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูช่วยกดไลค์กด ติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ ติดตามให้หน่อยนะ ผมไม่ขาดหรอกนะ ตอน เรียนรู้การเป็นสไนเปอร์ นะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเอาโมซินกากๆไปเล่น
โอ้โหกูได้เชือก
โคตรน่ารักเลยอ่ะฟุก
โอ้โห
โคตรน่ารักเลย
I think I just peed a little.
มึงจะมึงจะเอาโมชินกล้วยไปทำหอกอะไรวะ
เอาไปเล่นไงน่ารักดี แบบมันมัน
มึงเคยเห็น
เอาหนังกระติกไป ไปยิงใส่หมวกกันน็อกอ่ะ <laughs>
กูเห็นมีมนี้แล้วอ่ะกูเห็นมีมไอ้คนที่แบบ กูเห็นมีมไอ้ที่ว่าเป็นตะกร้าสวินใส่หมวกเหล็กใช่ไหมแล้วแม่งโดนธนูยิงใส่อ่ะ แล้วแม่งไม่เข้าอ่ะ อารมณ์ทำนองนั้นเลยอ่ะเหมือนแม่งใส่หมวกอัศวินแต่กูใช้หนังกระติกยิงหัวแต่กูใช้หนังกระติกยิงหัวยิงใส่หมวกอัศวินอ่ะ
จริง
อารมณ์ประมาณนั้นเลยไอ้เหี้ยเป้ง <laughs> มันก็
อะไรอะ skin อะ
แต่ว่าเป็นบอท เราจะดักยิงคนตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แม่งยิ่งเป็น hot zone อยู่ไอ้เหี้ย
ดูก่อนว่ามันมีคนมาหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ ไปเปิด safe ดีกว่า
อ้าว อีกสักหน่อย
ฟูกกูแตกกูแตกฟูก
เอ๊ะ
ขอปืนหน่อยครับพี่ชาย ยิงบอท ขอเปิด safe หน่อยพี่ชาย
เผื่อมีคนเปิดเซฟลงไม้กูจะได้ซัดล่อเต็มข้อง
เฮ้ยรู้สึกว่าพอตัวพอตัวเฮ้ย
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
Yeah, boy.
เฮ้ยเฮ้ย ปูปาเตอร์ไอวีน
กูขอได้ไหมอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยหกช่องก็เอาไปละสี่หมื่น
กูกูมีสี่ช่องเองเฮีย แต่ก็มาดีกว่าแต่ว่ามึงเก็บใส่เซฟมึงก่อนเดี๋ยวขาออกกูให้เอา
ใส่ safe ไม่ได้ดิ
พอเลยเสียงคน
อยู่ตรงมึงใช่ไหม
ใช่ กูว่าน่าจะบอท กูว่าตรงที่กูมาแม่งมีคนมาวะ เราไปดักยิงคนตรงนั้นไหม
safe เปิดยัง
กูว่าเราไปดักยิงคนตรงนู้นไหม
safe เปิดยังพวก
ตรงที่กูมาอะ
safe เปิดยัง
ยัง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 
เฮ้
เซฟ
เฮ้
เซฟเซฟนี้ไอ้ขอ
เฮ้
เซฟนี้ไอ้ขอ
มาโถเอ้ย
มึงดูบอทวิ่งดิเฮีย เอ้ย Desert กูขอ
เอาเลย
แม่งบอทใช้ Desert ไอ้เหี้ย แม่งใช้ของแพง
เฮ้ยกูลืมดูเลยว่ากระสุนกูเอาปืนกระสุนกระสุนห้ามา กระสุนปืนพก โอ้ปืนนี้นี่หว่าที่เขาเอาไปเล่นเอ่อทำอันนั้นเนี่ยฟุกอะคอนเทนต์อะ
เฮ้ยเจมีคนเปิดกับมีคนเปิดเซฟตรงนี้แล้ว
ปืน เอาแล้ว
แปลว่า
แสดงว่ามันเข้าไปในนู้นแล้ว
มันเข้าไปโรงแรม
ไม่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  มันน่าจะเข้าไปในโรงบำบัดน้ำอ่ะ
ไอ้ไอ้โรงแบบน้ำตรงไหนวะ
ก็ตรงที่กูไปเปิดเซฟไง เออลืมปูนบัตเตอร์เลยเอาไหม
เอาเดี๋ยว เดินมา
ปูนบัตเตอร์ของแดงของแดงของแดง <laughs> หน้าตาของแดงแต่ไม่ใช่ของแดง โถ่เอ้ยไอเราไอเราก็อุตส่าห์ดีใจหกช่อง
ถ้าอยากได้ Desert กระสุนอะไรวะ โอ้ Desert กระสุนขาวเฮียไม่ให้พ่อมึงเถอะ
เอาไปยิงบอทเนี่ยพวกเอาไปยิงบอท
ก็มันเอาเซฟใน hotel ไปหมดแล้วแหละ
เราจะดักมันไม่เราดักดักดักออกอะ
ดักไหมล่ะแล้วไปตรงไหนให้ได้ดักอ่ะคือตรงนี้เหรอ
ไม่รู้มันออกได้หลายทางเราไม่รู้จะออกมันจะออกประตูไหนดิ
คือเราขึ้นบนที่สูงเนี่ยคือเรามองเห็น
รับทราบครับจ่า
กูว่ามันไปเอา safe ตรงเนี้ย เราไปดักตรงนี้ได้อยู่ ไอ้ดักตรงมุมอร่อยกูอะ
คุณอย่าคาดหวังกับผมนะผมยิง snipe ไม่เก่ง
ให้จานสอนไหม
เลยครับจ่า
แต่ก่อนจ่านี่แบบใช้ปืนใช้ปืนสไนไม้ในพีบีแล้วล่างหัวคมๆอ่ะ <laughs> รู้จักว่าไอ้ปืนสไนไม้ในพีบีอ่ะ
รู้จัก snipe ตำนานเลย snipe ไม้
ยังไงเลือดยังไงกูถึกแล้วกูก็วิ่งได้เรื่อยๆแต่ข้อเสียกูคือเกาะกูบางชิบหาย โดนกระสุนสี่กูก็ตายเร็วเหมือนเดิม
กูลืมเอาเกราะบอดมันเลยว่ะ ไม่ได้ใส่เกราะไม่ได้ใส่หมวกอะไรเลย แบบโดนนัดเดียวคือตาย
มึงปรับ scope ไว้ที่หนึ่งร้อยรอเลยปรับได้ข้อมึงยังปรับได้เลย
ปรับไง
scope เหมือนกันนะ แค่เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เฉย
ไม่ได้
มึงใช้ scope เดียวกันกูไหมเนี่ย
ใช้ scope original มัน
ก็นี่ไงก็ original เนี่ยนี่ก็ยังปรับได้
เนี่ยใช่ไหม
เออนี่ก็เหมือนกันเนี่ย เสียปืนปรับได้เจมึงแค่เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์หรือไม่งั้นก็เลื่อนตามที่มันบอกมันเลื่อนได้อยู่มันปรับได้แค่สองร้อยเอง
อ๋อของคุณต้องกด มันจะมีไอก่อน
มึงปรับไปที่หนึ่งร้อยรอเลย
ศูนย์เล็งสองร้อย
โอ้ยสองร้อยเยี่ยแม่งยิงขึ้นฟ้าเลยนะมึงปรับหนึ่งร้อยดีกว่านะมาตรฐานอ่ะ อันนี้กูได้กูได้เก็บความรู้มาจาก มาจากเกมสควอตเลย ไม่ว่าจะเป็นระยะไกลหรือใกล้อ่ะมึงปรับหนึ่งร้อยไว้รอเลย มึงอย่าปรับห้าสิบไม่งั้นลูกมันจะโค้งเกินไปถ้าถ้าเจอศัตรูระยะเกือบร้อยเมตรหรือร้อยเมตรห้าสิบ มันก็ง่ายๆคือเป็นระยะหวังผลหากินน่ะ ที่คนเราสามารถยิงได้
ร้อยหนึ่งโอเค
คือง่ายๆคือมันเป็นระยะหากินน่ะ
ดูหนูตัวนั้นสิครับ
หนูอ้วนนะเนี่ย
หนูนา
มีเสียงบอท มีเสียงบอทยิงคนในโรงแรมกูว่าไม่มีคนอยู่แหละ ยิงปืนเรียกแขกดีป่าวะ
มุมไม่ค่อยดีเลยวะหามุมใหม่ก่อน
มีสไนหนึ่งกับปืนกลสอง
รู้ถึงขนาดนั้นเลย
มันมาสามตัว รู้มันมีเสียงมันมีเสียงเก็บเสียงของ M ของ เอ็ม ยี่สิบสี่ หนึ่ง แล้วก็มีปืนกลเบาเก็บเสียงหนึ่งแล้วก็ปืนสกากากากอีกหนึ่ง นี่กูรู้ถึงขั้นนั้นเลย
เอ้ย รู้ขั้นว่ามันกาก
นี่ไง
เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเสียง เอ็ม ยี่สิบสี่ อ่ะปิ้วเนี่ยมึงได้ยินปะ เสียง เอ็มยี่สิบสี่
มา
เก็บเสียงอ่ะ
มาละ นอนข้างกันเลย
เดี๋ยวมีนอนข้างกูมึงไปอยู่ตรงอื่นบ้าง
วงแตกบอกเลยถ้าเจอตัวอีกที
ก็ถ้ามันเจอมันเจอสองอะไรไงเฮียมันเด่นไง ไปเขานู่นอ่ะเจมไปเขานู่นอ่ะไอเขาที่กูมาอ่ะ นู่นอ่ะ
วันนี้ผมมาอยู่กับอาจารย์ฟุกนะครับผู้เชี่ยวชาญ sniper
เราต้องใจเย็นครับนั่นคือกฎข้อแรกของสไนข้อสองคือต้องเนียน ข้อสามมั่นใจก่อนยิงข้อสี่ถ้ายิงนัดหนึ่งนัดสองต้องย้ายทันทีห้ามนัดสามสี่ถ้าจนตัวแล้วอันนั้นก็เรื่องของมึง
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวมา ชิวจัด <laughs> ชิวจัด
A few moments later.
อาจารย์เอตัวเองเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ยินเสียงอะไรอะไรเลยเงียบ กูว่ามันออกทางเดียวกันกันกันกับเราอะเจ ไปดักมันปะ ไปดักตรงม้าเขียวกูอะ
อ่า ไปดักทางออกเลยเหรอ
ตรงนี้แม่ง เออกูว่าตรงนี้แม่งไม่ได้กินมันหรอก รีบรีบไปจนกดรีบไป ก่อนที่มันจะรู้เสร็จแล้วมันก็จะไปเลยกูว่ามันน่าจะเจอตีหนึ่งแหละ มันคงไม่ใช่พวกเดียวกันหรอก
ครับจ่าครับจ่าผม
ไปดักตรงม้าเขียวกูอะ
ผมเชื่อมั่นในคำสั่งของจ่าครับผมมั่นใจว่าตานี้เราจะได้ออกเป็นล้าน หรือเปล่า
ถ้ามึงโหลดเกียร์สควอตมาเล่นแม่งจะเป็นไงวะแม่งเล่นรถถังกันกูว่าสนุกนะ
วุ่นวาย <laughs> วุ่นวาย
ถ้ามึงเห็นบอทชัดก็แปลว่ามุมมึงดีอ่ะ ตก็ตรงนั้นอ่ะ ถ้าไอ้พวกนั้นมันบ้าจี้มาค้นของที่รถมึงก็ซัดเต็มแบบขอนเน้นๆที่หัวเลยนะเจ
นี่ตัวนี้อะฟุกโคตรดีเลยพุ่มหญ้าสองพุ่ม
เออ มึงเอาอะไรเจเดี๋ยวกูดักตรงหมู่บ้านนี้กัน
แบบ เฮ้ยเสียง น่าจะเสียงวิ่งบอท
บอทมันมันบอทมันวิ่งอยู่เหรอตรงนั้น
วิ่ง บอทมันวิ่งได้ บอทมันเอียงคอได้ด้วยนะฟุกรู้ไหม <laughs>
เห็นกูกูเห็นอยู่เห็นอยู่
บอทแม่งเหลี่ยมมากเลย
เดี๋ยวไอ้ตัวโรงแรมนั้นน่ะ เดี๋ยวถ้าว่าไอ้โรงแรมนั้นน่ะมันก็คือมันมาตีเดียวกันยังไงมันต้องมาค้นของเซฟนี้เว้ย ถ้ามันออกทางเดียวกันกับเราอ่ะ ถึงตอนนั้นแล้วเราก็จะฆ่ามันเอง เฉือนทิ้งซะ
Five minutes later.
นิ่งแบบไม่ไหวติง การขยับมากจะทำให้ศัตรูเห็นจะไม่ฟุกจะไม่อาจารย์
ใช่ต้องนิ่งเนียนเท่านั้น
ระหว่างนี้คุณไปเปิดอะไรดูก่อนก็ได้ <laughs>
จังหวะวันนี้ผมกำลังนั่งตกปลาอยู่
เฮ้ยฟุกมีคนวิ่งมา
ตกจะตรงมึงเหรอ
ได้ยินเสียง ไม่รู้บอทหรือเปล่า
ถ้ามันวิ่งมาอีกรอบหนึ่งก็บอดแล้วแหละ
มันวิ่งแล้วก็หยุด ที่มีคนยิง
แล้วแต่ก็ตะกี้มีคนยิงใช่ไหม
เสียงอยู่บนเขา
แต่กระสุนตกตรงกูเสียงบนเขาเนี่ยมากหน่อยแต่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 ตะเกียเสียงกระสุนตกแม่งอยู่ข้างกูเลยแต่ว่าไม่รู้จักจากจากทิศทางปืนเว้ย
เขานี้แต่ยังไม่เห็น อาจจะอยู่ล่างเขาก็ได้
คนมันจะวิ่งมึงดูในแมปนะ คนมันจะวิ่งเนี่ยเป็นเส้นก็คือเป็นเส้นลายสีเขียวมาเนี่ยเนี่ย มันจะผ่านถนนเส้นนี้มามาแน่นอน
ใช่
แถวเนี้ยแล้วแล้วมันจะมาเอาเซฟเนี่ย
บอทน่าจะยิงคนคิดว่านะ แล้วคนก็วิ่งผ่านไป
Here I come. Oh, here I come. Oh.
เฮ้ยฟุกคนคนคน
นะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองหันไปทางนั้น
ไม่เห็นหัวมาแล้วอ่ะ
อยู่บนรถใช่ไหมอยู่ก็คืออยู่บนรถใช่ไหม
ถ้าอยู่แถวรถเลย
มุมกูกากมาก สัตว์แล้วท้องกูหิวเหี้ยตอนนี้
โอ้ยมุมนี้มองไม่เห็นเลยเลยวะ
ไม่มีของกินเลย เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอแล้ว
โดนไหม
พี่โดน อยู่นี่
เห็นละ โดนหนึ่ง โดนสอง
มันอยู่ตรงกูก็ตอนนี้มันกำลังหากูอยู่
อยู่ข้างล่าง
มันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกูเจมึงในทางกูหน่อย
ตาย
เจมึงในทางกูหน่อย
ตายไหมวะเมื่อกี้ยิงเข้าหัว
มันอยู่ตรงกู มันอยู่ตรงกูหนึ่งคนถือดาบซามูไร
กูไม่รู้มันตายหรือเปล่ากูยิงเข้าหัวมันไปอ่ะ
เจมึงอย่าเพิ่งไปเช็คศพเดี๋ยวมันมีเพื่อนมันอยู่ มึงรอดักยิงเพื่อนมันดีกว่า
มาแล้ว
เฮ้ยเจตรงกูมีคนวิ่งอยู่ตรงแถวๆกูเลยใกล้ๆกูเลย แถวๆกูเลยเจแถวๆกูเลย
ปลาสโมก
มันปา smoke มันปา smoke
กูปลากูปลากูปลา
เจตรงกูมีคนเดิน ใกล้ๆกูเลยมันอยู่แถวๆกูเลย
วู้ปืนบอด
Nice.
อู้เกาะบอดไอ้นี่มันหนูนี่หว่า
เจมีคนตรงกู
เออ
กูแม่งยิงพลาดเที่ยกูกะระยะพลาดแม่ง
ไหนวะ กูได้ยินแต่เสียงบอด
ตอนนี้มันหากูอยู่ มันหากูอยู่มันใส่ผ้าคลุมในตัวเนี้ยใช่ไอ้เหี้ยมันตัวเดียวกัน ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูวิ่งเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ผมแซบแล้ว
มัน มันใช้ดาบซามูไรใช่ไหม
ไม่รู้มันไม่บอก
ไหนกูดูดิ
ผมเอาหมวกก่อน
เออใช่ไอ้เหี้ยนี่แหละใช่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 ก็ไอ้เหี้ยนี่แหละใช่เลย ไม่คนเดียวกัน ของเต็มไอ้เหี้ย
ได้เวลาผมแซบ
เฮ้ยเจ เอ็ม ยี่สิบสี่กูขอ
ไม่ห้อย เอาเอาไปเลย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 
ไอสัตว์เอ้ย มึงโยนให้หน่อย
กูขอสโคป กับเก็บเสียง
เออกูขอแค่กูขอแค่ เอ็ม ยี่สิบสี่พอ มึงโยนปืนให้กูหน่อยว้าวจะแม่งกะจะเป็นหนูไอ้เหี้ยแม่งโดนหนูสองตัวนี้ปล้นก่อน <laughs> อิ่มแซ่บๆเลย
แซบๆเลย ผมยิงได้ครับผมยิงได้อาจารย์ฟุกครับผมยิงได้
ดีมากไอ้หนุ่ม นี่ไงดาบซามูไรจริงด้วยไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์
ดาบสมุลุย
คนเดียวกันคนเดียวกัน
อาจารย์ฟุกครับผม
ไอ้เหี้ยแม่งนอนตายตาหลับเลย
ผมได้ ล้านสามฟุกครับ
อิ่มเลยมัน มันหมดแล้วใช่ไหมมันตัวเปล่าแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้แม่งเล่นปืนบอสกลับมาด้วยไอ้เหี้ยมึงเอาแม็กมาด้วยปะ
อิ่มแซบอิ่มแซบ
ไม่มีว่ะเจ
อุ้ยมันมองขนาดนี้เลยเหรอ
ทิ้ง magazine Desert นะ
โหเป็นการแอนิเมชันที่นานมาก
กะจะเป็นเอากะจะเอ็มยี่สิบสี่เป็นหนูไอ้เหี้ยไม่เจอหนูตัวใหญ่กว่า
นี่โมซินกล้วยของผมได้ใช้งานแล้ว
ไอ้เชี่ยปืนคิดสีน้ำตาลกูอยากได้วะแต่พื้นที่ไม่พอไอ้เหี้ยนั่นกำหมัดอ่ะไอ้เหี้ยมันเอาปืนเหี้ยอะไรยิงกูแล้ว เอ็ม ยี่สิบสี่แตกได้มูลค่ามันน่าจะประมาณสองแสนกว่าปะ แค่ปืนอ่ะ
ยิงสอง ยิงสองนัดแรกกูเออฮะมึงจะพูดอะไร
แค่ แค่ เอ็ม ยี่สิบสี่อ่ะก็เกือบสามแสนแล้วมั้งกระสุนทองอีก ชุดมันอีก กำหมัดแล้วเฮีย
ดูท่อเรามันรวย
หนูทอดเรามันรวย
ไม่สนนะไม่สน ผมไม่สนใจหรอก หมวกกระก่อไร้สาระ sniper เขาใส่กันที่ไหนใช่ไหมปุ๊บ โอ้โหเกิดอย่างไกล
เฮ้ย โอ้โห ไปลงตัดไม้เลยอันนี้กูขอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดักยิงคนลงตัดไม้
ใช่เดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปเก็บถ้ากูตายก็ฝากลูกเมียกูด้วย
โอเคไม่ได้หมวกพอดี เอ้ามันหมวกหูดับนี่หว่า ทิ้ง
เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เก็บเสียงตรงกู
ยิงอย่างรัว
ตรงกูมีคนตรงกูอ้าวมันยิงกูยิงกูยิงกูเจ๊เจ๊มันยิงกูไอ้ไอ้เหี้ยมันยิงไล่กูมันยิงไล่กูมันยิงไล่กู มันยิงไล่กูเจ๊มึงรอดักกู เจ๊ ไปแล้ว จ้า
ตายตาย
ตายใช่ไหม
ตายตาย
Nice.
สวย <laughs> หมดจุดกล้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเจแต่มึงระวังตรงลงบำบัดน้ำไปนะ มาดาบมีมากกว่าหนึ่ง
ผมขอสโมกหน่อยแล้ว
ลุมแทะ ลุมแทะลุมแทะเลยลุมแทะ ไอ้เหี้ยแม่งมันมึงหิวกูเหรอ มึงหิวกูเหรอไอ้เหี้ยเซ็ตดีนะเจเอาไปเลยเซ็ต ไอ้เจมีอีกนะ อยู่ตรง อยู่ไออยู่ตรงโรงบำบัดน้ำอ่ะ มีอะไรบ้างวันนี้กูหน่อยดิ กูจะดมศพต่อไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วบุ้งเอาปืนมันไหม
เอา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 ปืนมัน
เอาแต่วันนี้เอาหมดอ่ะ <laughs> เชื่อผม
ทิ้งเลยทิ้งเลย ปืนอะไรวะ เอส เค เอส
มันเป็นปืนมาใหม่
ดีปะ ก็ เอ เค เอส นะ
ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หรือ เอ๊ะหรือว่าไซก้าวะ แม่งไอ้ที่แม่งเหมือนไซก้าเลยเป็นไงหนู ไอ้เหี้ยแม่งกูเป็นหนูล่อให้ไอ้สัตว์
หนูล่อ สมมติเป็นหนูยิง
กูเป็นเออ อีกคนหนูล่อนะอีกคนนึงหนูยิง
ยิงบอท
เฮ้ยเฮียเฮียมีคนโอ้ชิต บอลหรือคนวะ กูเลยได้ถามไปว่ามันมีคนหนึ่งว่าแถวๆเนี้ย คนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮียเฮียมีคนเจมีคนหลังกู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 กู มันสโมกมันสโมกแกก็ยันนี่เล่นเป็น
ไม่ไม่ปาแก๊สกูปาแก๊ส
เชี่ยกูหาที่หลบก่อน
ล้างมึงใช่ไหม
ใช่ใช่ไออยู่ตรงนั่นแหละอยู่ตรงที่กู mark อะ จะทำนั่นแหละ ไม่รู้เป็นหนูหรือเปล่า แม่งกระสุนทองเลยเฮีย กูหาที่หลบก่อน แม่งมีให้กดแผลไหมวะเจสโมกช่วยกูด้วยวะ
ไม่ได้ไม่ได้
กูจะตาย กูกำลังจะตาย
ปาสโมกไปหามึง อ่าต้องเสี่ยงแล้ว
ว้าวกูจะตายกด F เร็วเร็วเร็วเอ้ย
ไม่อ่าไม่ทัน
ปืนกูมีกระสุนทองมึงเอาไปก่อนเลย
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
โอ้ย ว่ามึงหนีกันดีกว่าเนี่ย โอ้ยแม่งสองทิศสองด้านเลย
มันตีเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย
ทางหน้าข้างหลังมึงโดนล้อมแล้วเจ๊โดนล้อม
อ่า นี่คือเวรกรรมของหนู
มันคือเวรกรรมหนู เอ้ยเจมันตี้เดียวกันเปล่าวะทำไมแม่งมันบุกสองทางเลยวะ
โอ้เอจี สามคนคนละตี้ฟุก
คนละตี้ไอ้เหี้ยนี่เราอยู่กลางวงตีนี่
ตีนี้มันสามตัว
ตีนั้นก็สามตัวไอ้เหี้ย อ้าวเจอกันนี่เหี้ยแม่ง
แอะ
เราแม่งไม่ได้วิ่งมาก่อนเราน่าจะดู เราน่าจะดู
แกเป็นศัตรูใช่ไหมว่าไงนะ ศัตรูเหรอศัตรูเหรอศัตรูศัตรูเหรอศัตรูเหรอศัตรูเหรอเป็นไงโดนซะ นี่นี่ นี่ นี่
การปะทะกันแล้วเราค่อยไปเสือกกับเจหนูอ่ะไอ้เหี้ยโถ่เอ้ย
โดนแซนด์วิชเลย โดนแซนด์วิชเลย
ไอ้เหี้ยไม่โดนเซ็นพอดี เอ้ยเจมาลองคิดสภาพนะ ถ้าไอ้สองตัวนี้มาเจอกันแล้วมันยิงกันแล้วมันเหลือรอดสักคนสองคนไหมเราแบบลาบปากเลยเฮีย
กระสุนห้า โอ้โหยิงเข้าอกนัดเดียวตายเลย
ถ้าเราไม่รีบวิ่งมานะ เรามีโอกาสได้ เอส เจ อ่ะ <laughs> กูเก็บ เอส เจ ก่อนเลยคือคนแรกไอ้เหี้ยจังหวะเราเข้าไปทีหลังอ่ะแม่งเป็นตาสนุกไอ้เหี้ย เข้าไปเสียบทีหลังอ่ะแบบเดาคนละตัวเลย เดี๋ยวจังหวะมันรุดของแล้วยิงแม่ง
คือเวรกรรมของหนู <laughs> เวรกรรมของหนู พวกมึงเคยได้ยินไหมเวรกรรมเหรอมีอยู่จริง
<laughs>
ไอ้ของแดงของผม อย่าให้มันเต็มจอก่อนแล้วค่อยแคปไว้ อันนี้ยังไม่เต็มจอยังมีเหลือโล่งๆอยู่
โอ้โหที่เดิมเลยไปเอาลงน้ำเดิมไปเดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้เฮีย เดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้เจ
ได้ครับจ่า
มึงก็ดักยิงที่เดิมมาแหละ
โอ้นี่มันเขียวยันสโคปเลยเหรอ โครงอย่างแพงเลยอะ แค่โครงก็สี่หมื่นแล้ว อุ้ยฟุก
อะไร
กระสุนแดง
เก็บดีรอแล
กระสุนเจ็ด มันไม่ใช่หกแต่มันคือกระสุนเจ็ด นัดละสามหมื่น
ลูกละเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหแปลว่ามึงได้ของของแสนไปเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูหาปืนบอทไปเล่นก่อนเล่นระยะประชิด
หนูมันได้กลิ่นเลือดแล้วมันอยากจะไปแจม เฮ้ย
ขี้เกียจเดินไปหา
ใช่เจ
มันเจ็บนะรู้ไหมมันเจ็บนะรู้ไหม
มันยิงกันอยู่อ่ะมันยิงกันอยู่ มึงรู้ว่าเสียงเท้าบอทปะ
จ้า
ตรงมึงเหรอ
บอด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 
ไอสัตว์แปลว่าเสียงเท้าบอทไม่คน ก็แม่งมันไม่ใช่คนแล้ว มึงไปกูก็ไปอ่ะ
กูจะไป กูจะไปดูว่าเซฟมันอะเปิดหมดไหม
มันรู้นะว่ามีคนมาไอ้มึงนั่นไปขนาดนั้น
เออ
เฮ้ย
เออ
มันมันยังไม่เปิดเซฟเหรอ
เออเซฟนี้มันยังไม่เปิด แสดงว่ามันรีบจัดนะเนี่ย ว้าว
โอ้กระสุนขาวพอเลยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
เสื้อมันยิงกันที่ไหนอ่ะ
ไปแล้วครับหนูไม่ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> แต่ถ้าออกก็ล้านอยู่ดี
กูออกสองแสนอ่ะ
มึงไม่ฟาร์มอะไรเลยเหรอ
มึงให้กูฟาร์มอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็เอาไปหมดนะ
<laughs> ฟาร์มไม่ทัน
กูบอกว่ากูขอเซฟหนึ่งฟรีหน่อยมึงก็ไม่ให้
อ่ะยังก็ให้ของม่วงสองชิ้น
ไม่เอาไอ้เหี้ยกระเป๋าเต็มกูฉีดแม่งหมดอ่ะ
เอาเลย
ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่กูน่าจะ overdose อ่ะ
บุ๊กมีของจะให้
อะไร
สองแสนห้า
ไหนขอขอดิ
หกช่อง
ฟาร์มไม่ใช่
ผมบอกแล้วครับ
เป็น
เป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าคุณชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าคุณกดติดตามแล้วผมจะขอบคุณมากเลยนะครับ ใครก็ตามที่ยังไม่ติดตามคลิปนี้ แกเป็น